โตเป็นควายแล้วแกยังจะเล่นบ้าอะไรกันอีก ไปดูนะ ฉันจะล่ามโซ่แกไว้ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย ได้ยินที่ฉันพูดไหม
หนูขอโทษนะคะ คือพวกหนูเข้าใจผิดไปเองอะค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ
ตกลงเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ครับสองคนนั้นเขาเป็นแฟนกัน ผมเข้าใจผิดครับ
งั้นฝากบอกแฟนเพื่อนด้วยนะ ว่าคราวหน้าคราวหลังอย่าเล่นอะไรแบบนี้อีกมันเดือดร้อนเจ้าพนักงานเขาแทนที่เขาจะเอาเวลาไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆถ้าคราวหน้าคราวหลังยังมีเหตุการณ์แบบนี้อีกผมไม่ยอมความแล้วนะ ติดคุกหัวโตแน่นอน
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ครับ ขอโทษครับ
ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ ขอโทษไม่ทำอีกแล้วครับไม่ทำไม่ทำ
ผมขอโทษนะครับ ผมผิดเองครับ คุณแม่จะทำอะไรผมก็ได้นะครับผมยอมทุกอย่างเลยครับ ผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับแม่
แม่ไม่เอานะค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
อยากได้พลอยนักใช่ไหม เอาไปเลย แล้วไม่ต้องเอากลับมาคืน
แม่รอด้วยดิ
เร็วๆสิ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจและเธอและฉันก็คิด